สวัสดีครับพีระพงษ์ กลั่นกรองนะครับ รถที่ใช้ขับเคลื่อนส่งกำลังขับเคลื่อน4ล้อหรือส่งกำลังขับเคลื่อนทุกล้อเนี่ยเจตนาไม่ได้ทำมาเพื่อวิบากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเจตนาก็คือเพิ่มการเกาะถนนการทรงตัว นอกจากประสิทธิภาพในการที่จะส่งกำลังทั้งหมดแล้วนะครับไปที่ล้อยกตัวอย่างง่ายๆก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะเครื่องยนต์มี100แรงม้าเนี่ยก็แบ่งเป็นล้อละ 25% นะ25 ม้าล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวาล้อหลังซ้ายล้อหลังขวาก็จะเท่ากับ100แรงม้ามันก็ทำให้รถที่ขับเคลื่อน4ล้อแล้วขับเคลื่อนทุกล้อเนี่ยเกาะถนนมากกว่าดังนั้นเกาะถนนมากกว่าการทรงตัวดีกว่าเสถียรภาพในการขับขี่ดีกว่าโดยประมาณเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าวิธีการขับเป็นอย่างไรนะครับวิธีการขับเนี่ยต่างกันนิดหนึ่งครับรถที่ใช้ล้อหน้าขับเคลื่อนเนี่ยพอเราเจอทางโค้งยกตัวอย่างเช่นเราจะเจอโค้งเอาง่ายๆแล้วกันโค้งยูเทิร์นเนี่ยนะครับเราแตะเบรกก่อนช่วงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกหวาดเสียวกลัวว่ารถมันจะเร็วเกินไปแล้วเราแตะเบรกอันนี้คือสัญชาตญาณของผู้ขับอยู่แล้วแตะเบรกพอแตะเบรกมาแล้วเนี่ยชะลอความเร็วลดลงมาจนถึงระดับที่เรามั่นใจว่ามันปลอดภัยแล้วเนี่ยนะเราก็ให้แตะคันเร่งนิดหรือเลี้ยงคันเร่งนิดๆก่อนที่เราจะเลี้ยวโค้งแต่ถ้าเป็นรถที่ใช้ล้อหลังขับเคลื่อนจากแตะเบรกแล้วเราจะต้องชะลอความเร็วไปจนกระทั่งถึงครึ่งหนึ่งของโค้งนะครับครึ่งหนึ่งของโค้งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเร่งคันเร่งในช่วง1นาฬิกาถ้าสมมติว่า12นาฬิกาอยู่ตรงนี้11นาฬิกาอยู่ตรงนี้แล้วบ่ายโมงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนั้นพอรถถึงบ่ายโมงแล้วเนี่ยให้เราเร่งคันเร่งนี่คือเทคนิคของการขับรถที่ใช้ล้อหลังขับเคลื่อนมันจะทำให้ลดอาการท้ายปัด ส่วนขับเคลื่อน4ล้อหรือขับเคลื่อนทุกล้อเนี่ย มันจะใช้คล้ายๆ2อย่างผสมกันก็คือว่าแตะเบรกแล้วให้เร่งคันเร่งนิดๆแต่แทนที่จะไปเร่งในตอน1นาฬิกาหรือบ่ายโมงเนี่ยเราเริ่มเร่งตั้งแต่12นาฬิกาอันนี้คือรถขับเคลื่อนทุกล้อจริงๆแล้วเนี่ย ในเชิงของการตลาดหรือว่าในด้านอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ย เราเรียกกันแบบนี้ครับ2ล้อหน้า front wheel drive 2ล้อหลังขับเคลื่อนเราเรียกว่า rear wheel drive แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อโดยมากแล้วเราจะใช้กับรถที่มีเกียร์ 4x4 วิบากเพื่อการวิบากนะครับอย่างเช่น 4x4 High 4x4 Low อันเนี้ยเราจะเรียกชัดออกไปแยกไปให้ชัดเจนเลยว่าขับเคลื่อน4ล้อ รถมีอยู่ 4 ล้อนะครับ เช่นรถเก๋งแล้วขับเคลื่อนทั้ง 4 ล้อเลยเนี่ยสำหรับรถที่เป็นรถเก๋งรถที่ใช้งานบนถนนดีกว่า ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเรียกว่าขับเคลื่อนทุกล้อหรือ all wheel drive มากกว่า เราจะไม่เรียกว่า four wheel drive เพราะมันจะสับสนกัน ถามว่าเป็นทำไมถึง all wheel drive ก็คือมันขับเคลื่อนทุกล้อนั่นเอง รถที่เป็น all wheel drive ขับเคลื่อนทุกล้อ จะไม่มีเกียร์ 4x4 high 4x4 low ลองพิจารณาดูนะครับ ขอบคุณนะครับ
Pond 5.